สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดต้นมะเกลือนะครับ พี่น้องครับนี่บริเวณของ ตลาดต้นมะเกลือครับพี่น้องครับมื้อนี้ ผมมาพ้อนี่นะครับ พี่น้องมาเจอเพิ่นขายลาบนะครับ ลาบต้มก้อย เพิ่นจอดขายอยู่หน้าตลาดต้นมะเกลือเลยนะครับอ่ะ สวัสดีครับพ่อค้าครับ นี่บ่ครับเมนูก็สิมีตามนี่บ่ครับนี่ลาบเป็ด แล้วก็ต้มเนื้อเปื่อยต้มแซ่บเป็ดต้มแซ่บหมูอ่ะของผมนี่เอาก้อยเนื้อแต่ว่าคั่วให้ผมเนี่ยเด้อ ไอ้ก้อยนี่มันมีแบบขมกับบ่ขมบ่หรือก้อยมันต้องขมอยู่แล้ว
แล้วแต่สั่งเลยครับ
เออผมบ่มักขมเด้อคือว่าบ่เอาขมเอาก้อยแต่บ่มักขมแล้วก็เอาขั่วสุกให้ผมเด้อ
ครับ
ข้าวเหนียวมีบ่
นี่ครับผม
เอาข้าวเหนียว20 บาทเด้อ นั่นแหละครับพี่น้องครับ เป็นซาเล้งนะครับพี่น้องครับซาเล้งจอดขายอยู่นี่เด้อครับพี่น้องอยู่หน้าบิ๊กซีนะครับมินิบิ๊กซีครับตลาดต้นมะเกลือ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่ละหลังจากที่สั่งเพิ่นแล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้แล้วนะครับ เอาละครับพ่อค้าเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดให้แล้วนะครับ ก้อยนะครับพี่น้องครับแต่ว่าก้อยขั่วครับก้อยแล้วก็มาขั่วนะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่แหละครับพ่อค้าเพิ่นก็กำลังเฮ็ดให้อยู่นะครับพี่น้องครับ
พักจำลาบ เดี๋ยวห้ามเจ้าเองหรอก ไปเอาเลยเหมือนก็มืออยู่กันเว้น
เอาแบบบ่ขมเนาะครับเนาะ
เออแบบบ่ขมครับเอาแซ่บๆบ่ขมเด้อ เอาแบบรสชาติแบบแต่ว่าบ่เปรี้ยวแห้งเปรี้ยวพอดีนั่นละพอดีของก้อยนั่นล่ะเนาะ
ครับ
ขั่วสุกๆได้เลยเด้อผมมากินแบบสุกๆเลย
ครับ
ก้อยนะครับ พี่น้องครับก้อยขั่วก้อยนะครับ พี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ แป๊บเดียวเพิ่นก็เอาขึ้นมาเอามาปรุงบ่ครับอันนี้ หลังจากที่ทำการขั่วแล้วเพิ่นก็เอามาปรุงเครื่องนะครับอันนี้ นี่นะครับวิธีการปรุงเครื่องของเพิ่น ผู้ใดอยากลองก็มาลองซิมเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับขายอยู่หน้ามินิบิ๊กซี ตลาดต้นมะเกลืออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
ครับ
อ้าวนี่แหละครับพี่น้องครับนี่เบิ่งหน้าตาของก้อยเพิ่นนะครับก้อยก้อยแล้วเอามาขั่วครับพี่น้องครับแซ่บแน่นอนนะครับพี่น้องครับอ่ะเรียบร้อยบาดนี้ใส่ถุงได้บาดนี้ ทุกเมนูนี่60 บาทบ่พ่อค่ะอ๋อลาบเป็ดนี่ก็60ต้มเป็ดนี่ก็60คือกันบ่ครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วข้าวเหนียว20เด้อครับ
มีหมูมีเนื้อมีเป็ด
ก็มีหมูมีเนื้อมีเป็ดนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นขายอยู่หน้าตลาดต้นมะเกลือเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละครับบิ๊กซี่อยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับ มินินะครับมินิบิ๊กซีนะครับอยู่ข้างหลังตรงข้างหน้าเนี่ยก็เป็นตลาดต้นมะเกลือเด้อครับพี่น้อง ผมสั่งเพิ่นแล้วก็สั่งข้าวเหนียว20 บาทนะครับกินผู้เดียว20 บาทเนี่ย เต็มท้องอิ่มแท้แน่นอนละครับพี่น้องครับ อ้าวมีผักให้พร้อมแล้วก็ข้าวเหนียว เรียบร้อย 60บ่ครับ นี่
ข้าวเหนียวด้วยเป็น 80 ครับ
60 เออ ลืมไปเนาะ ข้าวเหนียวเป็น 80 เพราะว่าเมนูก้อยก็ 60 เนาะ ข้าวเหนียวอีก เอา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นั่นแหละครับ คุณผู้ชมครับ นี่เพิ่นขายอยู่นี่เด้อครับ นี่อยู่หน้าร้านมินิ อยู่บิ๊กซีมินินี่แหละครับพี่น้องครับ ตลาดต้นมะเกลือ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ อ่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ